สวัสดีครับเกษตรทฤษฎีใหม่ นี่พาพี่น้องมา อัปเดตสวน FC มาจาก อุดร มหาสารคาม ศรีสะเกษครับมาศึกษาดูงานครับมาศึกษาเบิ่งงานเบิ่งทุเรียน ที่เป็นสวนของ สวนนี่เป็นสวนของช่องเกษตรทฤษฎีใหม่ครับ พี่น้องมันอยากเบิ่ง สวนของช่องเกษตรทฤษฎีใหม่ก็คือสวนนี่นะครับ วันนี้พี่น้องมา เบิ่งงานครับเบิ่งงานเบิ่งศึกษาการปลูกทุเรียนปลูกกล้วยควายใหญ่เนี่ยครับ นี่คือสวนของช่องเกษตรทฤษฎีใหม่ครับทุเรียน2 ปี 9 เดือนครับเบิ่งครับพี่น้อง2 ปี 9 เดือนครับ ทุเรียน2 ปี 9 เดือนครับวันนี้มาศึกษาดูงาน การระบบไหน้ำการออกดอก ว่าดอกสีร่วงหรือดอกสียูครับระบบน้ำจังใด ไปเจอกับอาจารย์ธนโรจน์ได้เลยครับ เพิ่นสิมีคำแนะนำทุกอย่างเลยครับในช่องนี้ครับ สวัสดีเกษตรทฤษฎีใหม่ครับไปพบกับอาจารย์เลยครับไปกันเลย อันนี้เกษตรทฤษฎีใหม่มื้อนี้พาพี่น้อง
ความสมบูรณ์ของดอกดีอยู่
FC มาชมสวน
แต่ข้างบนต้องเกี่ยวออก พอต้นมันยังเล็กนี่
เจ้าของช่อง YouTube เกษตรทฤษฎีใหม่นี่แหละครับสวนนี่
2 ปี 3ปียังถึงยังเนี่ย
FC มาแต่ศรีสะเกษ
ยังไม่ถึง3 ปีเลยมั้ง
แต่ อุดรก็มา
2 ปี
ครับ
9 เดือน มีกี่ต้นเสถียรที่ออกดอกอะ
นะ
กี่ต้น
มันมีประมาณ10 ต้นทางนี้อาจารย์เนี่ยทางนี้
ออกดอกเอาทางนี้เราจะวนไปดูดิ
ทางนี้ทางนี้
วนข้ามมาทางฝั่งนี้ดู2 ปี 9 เดือนเหรอ
นะนี่เนี่ย มาลุงคนนี้ก็มาจากโน่นมันค่ำสะอาดเลย
ต้นไหนบ้างอ่ะ
นี่ต้นนี้
มีต้นนี้
นี่ขนาดนี้มันจะอยู่ไหมเนี่ย
ฮะ
ผมยังไม่รู้เลยเนี่ย นี่ครับ
อ๋อ อันนี้ไม่อยู่
นี่ไม่อยู่ตัว
อันนี้ไม่อยู่ อันนี้ก็เริ่มร่วง
ร่วง
ไม่อยู่
ไม่อยู่
ข้างในไม่เพียงพอเสถียรต้องเอากอแก้วฉีดเข้ากิ่งเลย
ตัวกอแก้วฉีดเข้าลูกเลยแหละ
ใช่ฉีดเข้าฉีดต้องฉีดกิ่งฉีดนะ
ฉีด นี่ ผมฉีดประมาณอาทิตย์ละครั้ง
ฉีดเข้มหน่อยใช้150 ซีซี ต้องใช้150 ซีซีนี่การพัฒนาไม่พัฒนาเห็นไหม เนี่ย ไม่มีการพัฒนามันจะแห้งไปเลย
อืม จะแห้งไปเลย
อย่างนี้มีการพัฒนา
อ่าอ่า
เพราะฉะนั้นอาหารมันจะไม่ค่อยพอ
อ่า
พอไม่ค่อยพอปุ๊บเนี่ยมันก็จะ ค่อยๆแห้งค่อยๆแห้งค่อยๆแห้งแห้งหมด
ตัวนี้ต้องเพิ่มอีกใช่ไหม
ฉีด200 ซีซีฉีดเข้ากิ่งเลยเนี่ยเข้าช่อนี่
200 ซีซีนี่
น้ำ200 ลิตร
ไม่ไอชนิดน้ำเหรอ
ชนิดน้ำชนิดน้ำ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตัวนี้มาแต่ มันหยังไง ข้ามสาได้นี่มาดู นัดแกว่าถ้ามาก็มาวันนี้
เนี่ยเพราะว่าถ้ามันไม่สมบูรณ์ปุ๊บเนี่ยมันจะหลุดหมดแล้ว
มันจะหลุดใช่ไหม
มันจะหลุดหมด
อืม
นิ่มหมดหลุดหมด
อืม
ให้น้ำเยอะเกินไปก็ไม่ได้
อ่า
ความชื้นต้องสม่ำเสมอ
อืม นี่ต้นนี้ติดสัก2-3 ลูกก็พอแล้ว
ใช่ไหม
อ่า
ใช่ไหมก็จับเขย่าเขย่ามันก็จะร่วงข้างบนจะเกี่ยวออกก็ได้มันหลุดหมดแล้วครับ
อ่า อ่า ครับ อ่า
นั่นเริ่มหลุดหมด
อืม
นี่คือปีแรกแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง คืออายุมันยังไม่ถึง
อายุไม่ถึง
กี่เดือนบอกมาก่อน
2 ปี 9 เดือนจะ10 เดือนแล้วพฤษภาจะครบ3
2
ปีนี่
นี่เดือนนี้เดือนมีนากลางเดือน
อ่า กลางเดือนมีนา
พฤษภาเนาะอีกเดือนอีก2 เดือน
ครับ
ถึงกว่าจะ ได้3 ปีเพราะนั้นอายุเนี่ยก็เหมือนเด็ก11
อ่า
12บังคับจะเอาลูกเขา
อ่า
<laughs> มันต้องให้ได้ตั้ง15มันถึงจะเอาได้
อืม
ใช่ไหมนี่เสถียรที่โหดร้าย <laughs> แต่มันเป็นกรณีศึกษาครับ
อ่า
ถามว่าเอาลูกไว้ได้ไหมถ้ากิ่งใหญ่อย่างเงี้ยไว้ได้
อ่า
แต่ว่าการที่จะไว้กิ่งคือส่วนใหญ่พืชเนี่ยมันจะสร้างความเจริญเติบโตให้กับทรงพุ่มอยู่
อืม
ถูกไหมมันไม่ค่อยได้สร้างสังเคราะห์โปรตีน
ครับ ครับ
มันไปสังเคราะห์จิบเบอเรลลินการเดินของยอดการแตกการเจริญเติบโตคือมันอยู่ในการสร้างการเจริญเติบโตของมันเอง
อืม ครับ อืม
แต่เพียงแต่เราพยายามบังคับว่าจะเอาลูกจะเอาลูก
อืม
นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าอาหารเพียงพอมันก็จะอยู่
อืม
แต่ถ้าอาหารไม่เพียงพอมันก็จะค่อยๆทิ้งคือสลัดต้นมันก็จะอยู่
ครับ
น่าจะพอมีมั่งแต่มันก็จะค่อยๆหลุดกันไปแหละ
อ่า ครับอืม
เอาเหอะให้มันเหลือไว้บ้าง
อ่า อืม
10 กว่าต้นใช่ไหมกี่ต้นนะ5-6 ต้นเหรอที่ออก
ประมาณ น่า10เนี่ยมั้ง อืม
ซึ่งเสถียรใส่แต่824ไปนิดเดียวใช่ไหม
ครับ
เนี่ยต้นนี้
อืม
มีโอกาสอยู่เว้ย
มีกาอยู่ใช่ไหม
รุ่นนี้เสถียรเอาตัวนั้นมาผสมฉีดหน่อย
ตัวไหนครับ
4 24 24
เป็นปุ๋ยเหรอ
ปุ๋ยน้ำ
ปุ๋ยน้ำ
ผสมด้วยกอแก้วเนี่ย
4
24 24ก็เหมือน8
24
24 24แต่นั่นตัวทางดิน
อืมแต่ตัวเป็นตัวนี้ทางใบ
ตัวนี้ทางใบ
อืม
ฉีดได้เลยฉีดสะสมกับกอแก้วเนี่ย
อืม อ่า
ฉีดได้เลย4 24 24ผสมกันได้ครับ
ที่ ผสมกันได้ อ่า
ฉีด เป็นการเติมทางใบเติมการสะสม นะครับ จะช่วยได้อยู่เหมือนกัน
ไอ้นี่ที่สีดให้มันออกดอกนี่ผมใช้กอแก้วนะ สีดใต้ท้องเลยสีดลองดู อืม
นี่ก็ต้องฉีดอีกเพราะ
ฉีดอีก
เราจะบำรุงก็กอแก้วฉีด
ผมจะฉีด4-5 วันฉีดช่วงนี้ช่วยมันลองดู
ฉีดช่วยเขาอีก
อืม
โอ้โหเสถียรนี่โหดร้ายโหดร้ายจริงๆโหดร้ายจริงๆ
เศรษฐีย่อมย่อมนะครับเนี่ย <laughs> เศรษฐีย่อมย่อมนะครับ
ปีนี้ ปีศึกษาเขาเรียกั
ม นเป็นกรณีศึกษาที่เตรียม
ศูนย์การเรียนรู้ครับ
เรียนรู้
เป็นการเตรียมความพร้อม
เรียนรู้ไปด้วยได้เงินด้วย
ถามว่าต้นจะตายไหมต้นไม่ตาย
เรียนรู้
นะครับเพียงแต่ว่าถ้าอาหารไม่พอมันก็จะเอาลูกไว้ไม่ได้เท่านั้นเอง
อืม อืม
นะ แต่ถ้าเราบำรุงไปเรื่อยๆมันก็เอาได้
อ่า
ก็อยู่เหมือนกัน
อ่า
ดูปริมาณ ของใบนะครับ
อืม
ดูขนาดของกิ่ง
อืม
ดูขนาดของขั้ว
อ่า
ถ้าอาหารมันมาได้เพียงพอมันก็อยู่ได้
ครับ
เลี้ยงลูกได้เหมือนกันเนี่ยอย่างเนี้ยใบมันก็เยอะอยู่นะ
อืม ครับ
ใช่ไหมกิ่ง
อืม
ขนาดของกิ่งก็ได้สักลูกหนึ่งก็พอได้
ครับ เอาลูกเดียวพอ อืม
<laughs> สักลูกหนึ่งก็ได้อย่างกิ่งนี้เนี่ยจริงๆได้ช่อเดียวก็ได้เนี่ย
ทุเรียน 2 ปี 9 เดือนได้สักหน่อยก็ยังดี
เออ อ่า อ่า
เพราะนั้นมันจะไม่อยู่หรอก
เป็นการทดสอบว่า
อืม
ดึงออกแก
มีต้นนั้นมันดอกโอ้ย
กำลังถ่ายรูปอยู่เนี่ย
เป็น ยางดกเลยเป็นมันขึ้นเยอะจัง
กำลังถ่ายรูปอยู่อาจารย์
อ่า
ไหน
อืม ต้นนั้นดอกแบบ ผมจะได้
อ๋อ
ผมสอยออกหมดนะข้างบนน่ะผมยังไม่ได้สอย
ต้นนี้พลึบเลย
เออ
ต้อง ใช่
ต้นหนึ่งนะครับ
ตัวนี้จะสอยออกหมดนะข้างบนน่ะ อืม
น้ำต้องให้เพิ่มอีกนิดนึงก็ได้นะเสถียร
ครับ
นิ่มพวงมันจะนิ่มไปนิดหนึ่ง
ให้มันแข็งๆหน่อยใช่ไหม
ใช่เช้าเช้าดูว่าน้ำมันจะเพียงพอหรือไม่
อืม นี่ข้างบนเนี่ยเอาออกหมดนั่นน่ะอาจารย์นั่นมันดอกมันเยอะมาก
ใช่ตอนบนนั่นนะเกี่ยวลงได้เลย
ไอ้นั้นเอาออกหมดนั่นน่ะ
เกี่ยว
เออ จะเอาไว้แค่นี้นะเนี่ยข้างบนนั่นจะสอยออกหมด
ใช่
นะ
เกี่ยวออกเกี่ยวออกกันโอ้โหนี่มันออกด้วยเพราะว่าความเครียดเอากอแก้วไปฉีดมันมากหรือเปล่าเนี่ย
เออ นะ
ฉีดทีไปหรือเปล่า
4 วันเอง4 วันเอง
4 วันฉีด4 วันฉีด
ช่วงนี้4 วันเลย เสริมมัน อืม
เสริม
อืมอ่า
ไม่เนี่ยต้องเด็ดออกต้องช่วยฮะช่วยแต่งออกไปเลยเพราะว่ามันไม่อยู่กับเราหรอกครับ
อ่า อืม อืม
แต่งออกได้เลย
เยอะจัด อืม
ดอกมันเยอะครับ
อยากเยอะ
ต้นนี้ต้องไม่น่าเกิน30
อืม
หา30 ปี
ลูก
<laughs> จริงๆไว้สัก 3ลูก
30 ลูกนี่โหดไปป่ะ
ก็ แบบ
กิ่งละลูกกิ่งละลูกนี่ก็พอแล้ว
อ๋อ อืม
เอาสักเท่าไหร่ดี20
เอาตัวนี้แหละเอาจะกิ่งแล้วลูกก็พอ
เหรอ
เออ
มากน้อยมากน้อยเอาไว้ปีหน้าเขาเยอะหน่อย
เออ เออ กิ่งแล้วลูกนี่ก็โหดแล้ว
มันจะทำให้การเติบโตช้าขึ้นครับ
อ่า อืม
โตช้า
อ่า
ดอกแฝดเห็นไหม
อ่า ดอกแฝด ลูกออกมาเป็นสองแล้วเนี่ย
<laughs>
จะเลี้ยงเพิ่มขึ้น
ดอกแฝดดอกแฝด
เออ
มันเยอะไปครับ
เยอะไปข้างบนยังไม่ได้สอย
ต้องสอยทิ้งครับ
สอยทิ้งหมดแล้วน่ะ
เราไม่ได้ขายดอก
เราขายดอก
<laughs> เราจะขายลูก
ไอ้นี่
อย่าดีใจนะครับ
นี่ ไม่ต้องดีใจนะนี่บินลูกเดียวพอ
ได้
อ่า
เอาไว้ช่อเดียวก็ได้เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเอาออกได้เลยครับเนี่ย
อืม เผลอ เผลอตัวนี้ไม่
เอาช่อที่สมบูรณ์ไว้ใช่
เผลอตัวนี้ไม่ได้ประทับเนี่ยโอ้ยลูกเล็กอีก
เอาอันนี้ไว้ได้เนี่ย
ไว้นี่ได้
อันนี้
ตัวนี้น่าจะติดได้ไหมอาจารย์
จะเอาออกได้เลยนะ
ติดเสาเนี่ย
เอาออก เอาออกได้ มันเยอะไป
มีแจง ไม่
ต้องแต่งช่วยครับ
งั้นมันก็มาแย่งอาหารพวกนี้
ใช่
ลูกหรือไม่เกินโลอะไรเงี้ย
เป็นดอกเยอะอย่าดีใจ เป็นลูกเลิกเนี่ยถึงจะดีใจ เออ
ลูกละ4 โล
อืม อืม
ไว้ได้สัก2-3 ลูกก็โอเคแล้ว
ที่เนี่ยนะ ตั้งแต่กิ่งนั้นนะแม่อาจารย์ออกหมดเลยนั่นน่ะใส่หมดเลย
ตั้งกิ่งนี้ไว้แล้วข้างบนเอาออกได้เลยครับ
บอกหมดเลยนะ
เอาออกได้เลย
ออกหมดเลยกิ่งมันเล็ก
อย่าไปไว้เก็บยาก
โอ้มันจะยันไปนู่นเลยยันยอดเลยออก
ต้นนี้มันรู้สึกมันเป็นแปลกๆออกเยอะจัด
ออกเยอะ บางทีมันออกด้วยความเครียดทุเรียนออกดอกด้วยความเครียดกับออกด้วยความพร้อม นะถ้าพร้อมมันจะเอาลูกอยู่ได้ถ้าออกด้วยความเครียดออกแล้วมันก็จะทิ้งทั้งต้นทั้งดอกตายไปพร้อมกัน ออกด้วยความเครียดนะคือจะสั่งลาคือคล้ายๆว่าเหมือนตัวเองรู้ตัวว่าจะตายต้องขยายพันธุ์ พอได้พันธุ์มาก็ยอมตายไปกับลูกเลยทีเดียว
อืม
มันจะเป็นอย่างนั้น เพราะนั้นแล้วเราอย่าไปดีใจว่าเราได้ดอกแต่ว่าเนี่ยการที่ว่าออกดอกทำให้เราได้ดูว่าความสมบูรณ์ของช่อดอกเป็นยังไงบ้าง ขั้ว อวบอิ่มสมบูรณ์ไหมอะไรแข็งแรงดีไหมการให้น้ำใช่ไหมถ้าให้น้ำน้อยพวงมันก็จะนิ่ม แต่ให้น้ำมากมันก็จะกลางแข็ง นะครับน้ำมากเกินไปขั้วมันจะหลวม
อาจารย์อย่างตัวข้างบนเนี่ย
อันนี้ไม่อยู่แล้วครับ
เอาออกนะ
เอาออกได้เลยครับไม่อยู่
เพราะว่ากิ่งนี้เอาลูกเดียวพอ
ได้ ไม่อยู่มันไม่อยู่หรอกเพราะจริงๆก็ดึงไว้สักลูกเดียวไอ้นี่ก็อยู่ข้างคนกิ่งก็ไม่ค่อยอยู่หรอกครับ
ไม่อยู่
ค่อยๆแต่งไปเต็มที่ได้ลูกเดียว แต่เดี๋ยวค่อยๆรอให้มันบานค่อยๆคัด แต่งมันไปเรื่อยๆครับเป็นการฝึก
ครับ ฝึก
เรียนรู้มันไปในตัว
ครับ
ฝึกมันไปด้วย เพราะว่าต้นมันอายุมันไม่ถึง3 ปี <laughs> ซึ่ง4 เดือนหลังดอกบาน4 เดือนหลังดอกบานเนี่ยดอกบานมันเนี้ยเนี่ยเรามาดูว่าหางแย้แบบเนี้ยนี่คือละอองเกสรตัวผู้ นะครับ ไอ
ตัวไหนตัวผู้ตัวเมียอาจารย์
ตัวนี้ตัวเมีย
ตัวนี้ตัวเมีย
ตัวนี้ตัวเมียนี่คือยาวๆหางแย้เนี่ยคือตัวเมีย นะครับไอเนี่ยไอนี่ตัวผู้ ไอนี่ที่มันปล่อยละอองออกมาแล้วก็จะดูดเข้าในท่อรังไข่นี้ท่อนี้ เพราะนั้นแล้วไอตัวเนี้ยพอดอกบานไอนี่มันจะงอนเห็นไหมปลายท่อรังไข่มันจะงอนเพื่อรับละอองเกสรตัวผู้ที่จะโรยลงมาทางจันทบุรีก็จะใช้วิธีการปัดดอก ปัดดอกช่วยเพื่อให้มันฟุ้งกระจาย
2 ทุ่ม
6 โมงไปถึง 2 ทุ่มครึ่งอะไรโดยประมาณใช่ไหมเพื่อให้ไอเนี้ยมันกระจายลงมาเพราะนั้นเวลาดอกบานปุ๊บเนี่ยเขาถึงได้ถอยน้ำลงคือลดน้ำจากที่ให้15
สมเกสร
นาทีหรือ20 นาทีมาเดิมเนี่ยเหลือประมาณ10 นาที นะครับเพื่อเพิ่มความหนืด ของน้ำเลี้ยง นะครับทำให้การดูดละอองเกสรตัวผู้เนี่ยได้ดีผสมติดดีนะครับถ้าน้ำเยอะในต้นมากเกินไปมันก็จะคายน้ำมันก็ผลักน้ำออกทำให้การผสมเนี่ยมันติดไม่ค่อยดี นะครับจันทบุรีเนี่ยทุเรียนมันออกดอก หน้าฝนคือปลายฝน ติดผลหน้าแล้งเพราะฉะนั้นแล้วทุเรียนจันทบุรีมันจะอร่อยเพราะตอนตัดนะเนื้อมันจะแห้ง นะครับทุเรียนทางใต้เนี่ยออกดอกหน้าแล้งคือช่วงเมษาช่วงอะไรเนี่ยดอกบานใช่ไหมหน้าแล้งแต่ไปติดลูกตัดลูกหน้าฝนเพราะนั้นทุเรียนทางใต้เนี่ยเนื้อมันจะแฉะหน่อยมันดูดน้ำเยอะ
อืม
นะครับเพราะนั้นทางใต้เนี่ยติดดอกหน้าแล้งเนี่ยไม่จำเป็นต้องช่วยปัดดอกเพราะว่ามันแล้งอยู่แล้ว นะครับแค่เราไม่รดน้ำมันก็ทำให้การผสมเกสรมันก็ดีอยู่แล้ว
อืม
ทางจันทบุรีมันยังมีฝนตกอยู่ในช่วงที่ดอกบาน
อืม
นะฮะ
อย่างแถวเรานี่ไม่ต้องไปปัดใช่ไหมสองทุ่ม
ไม่ต้องจริง
เมียไม่ให้ออกจากบ้านเปิดประตูไม่ได้แอด
<laughs> ตัวแอร์นี่เสียงดังมาเลยอัตโนมัติ
แอดไม่ เสียงดังเลยนะ
<laughs> เสียงอัตโนมัติมาทันที
ไป ไปสวนหรือไปอะไร
เพราะฉะนั้นพอเสียงประตูดังนี่มีเสียงมาเลยประตูอัตโนมัติมีเสียงตามมาด้วย
เออ เออ เออผสมเกสรทุเรียนอ๋อ
ไม่ได้ไม่ได้มันจะไปผสมอะไรกันแน่วะ
ไม่ได้ อ้างไม่ได้
อ้างไม่ได้อ้างไม่ได้
อากาศมันร้อน
นะครับเพราะฉะนั้นทุเรียนมันถึงได้ออกดอกเยอะ
อืม ครับ
ออกดอกเป็นหมื่นๆดอกต่อต้นเพราะนั้นพอมีลมพัดมันก็ฟุ้งกระจายมันก็มีการผสมกัน
อืมอืม อืม
นะไม่ใช่ว่าช่อต่อช่อ
อืม
นะครับมันมีอยู่ทั้งต้นมันมีทั้งมันเป็นดอกสมบูรณ์เพศมีทั้งตัวเมียมีทั้งตัวผู้ นะครับตัวเมียก็พวงหางแย้เนี่ย
อืม
ทีนี้วิธีการเช็คว่าน้ำเกินหรือไม่เนี่ยเราก็จับมางอนดูได้
มันจะ
เนี่ยจับงอนมาเป็นเบ็ดเนี่ยยังไม่หักเลย
อืม
น้ำไม่เกินถ้าน้ำเกินเมื่อไหร่นะน้ำมากเกินไปพอจับงอนมาปุ๊บมันจะหักเปาะเลยเนี่ย
อืม
อันนี้มันจะหักเลย
ตัวนี้เกสรนะ
นี่เห็นไหม นี่คือหางแย้มัน
ครับ
พอมันบานจบปุ๊บเนี่ยที่เขาบอกหางแย้ไหม้ตัวเนี้ยมันค่อยๆแห้งค่อยๆแห้งค่อยๆแห้งไปเรื่อยหางแย้ไหม้แล้วน้ำค่อยๆปรับเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจาก10นาทีมาเป็น15นาทีเป็น20นาทีเพิ่มขึ้นตามการพัฒนาของดอกของลูกเล็กๆที่มันเริ่มมีหนามเขาเรียกพลิกลูก ขึ้นมาเพราะมันต้องใช้น้ำในการพัฒนามันนะครับแล้วก็เพิ่มไปอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าไม่ใช่เพิ่มไปเป็นชั่วโมง นะครับเพิ่มไปก็อยู่ในประมาณสัก30นาทีโดยประมาณดูตามความชื้นครับไม่สามารถบอกได้ว่าเราต้องลดน้ำทุเรียนกี่นาทีต่อวันต่อครั้งหรือว่ากี่วันครั้ง
อืม
ให้ดูความชื้นของแปลงตัวเองเป็นหลัก นะครับอยู่ที่ความชื้นตัวเองเป็นหลัก ไม่สามารถเอาทฤษฎีมาใช้เลยต้องครึ่งชั่วโมงนะวันเว้นวันนะไม่ได้หรอก
นะ อ่าอืม
อยู่ที่ความชื้นของเรา
อืม
อยู่ที่อุณหภูมิอยู่ที่แสงของเรา
อยู่ที่ดินของเราด้วย
อยู่ที่ดินของเรานะครับดินเหนียวดินทรายดินอะไรพวกนี้ครับอยู่ที่เราทั้งนั้น นี่ก็ถือว่าเป็นกรณีศึกษาปีแรกดี
อ่า สา
ศึกษาก็ได้เรียนรู้เนี่ยยอดเดินก็ไม่ต้องไปกลัวครับยอดเดินมันก็คือการเสริมใบรอง
ครับ
การที่มีดอกอยู่มันก็สามารถที่จะ ดึงยอดไม่ให้ออกยาวเกินไป
อืม อืม
ถึงออกมามันก็เป็นการเสริมใบรองให้ไม่มีปัญหานี่ดอกนี่ถือว่าสมบูรณ์สมบูรณ์กว่าดอกที่อื่นหลายๆเท่านี่คือการที่ว่าเสถียรก็ตั้งใจดูแลมาตั้งแต่เริ่มใส่824มาเริ่มฉีดกอแก้วมานะครับ
ช่วงนี้สีแต่กอแก้วล่ะ
ก็
ช่วงนี้
ปุ๋ยไม่ต้องใส่แล้วเพราะมันเอาอาหารในกิ่งที่มันสะสมไว้เนี่ยมาใช้
อ่า สี ใส่ดอกเลย ผิวไป
ฉีดเป็นละอองฝอยๆ
ไอ้นี่ต้นนี้ไม่คิดว่ามันจะออก
เหรอ
ไม่ได้เร่ง
ไม่ได้เร่ง
ไม่ได้สีแต่กอแก้วใต้
เกี่ยวเลยแล้วเคียวมีหรือเปล่านั่นน่ะ
เนี่ย
เคียวซื้อไว้ยัง
ยางให้ไม้ไผ่เอา ผ่าเป็นแง่มๆพอ <laughs> ใช่
สอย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 
เออ ยังไม่แม้นแปลงใหญ่
ไม่เราจะได้เกี่ยวเลื่อยก็เหมือนกันครับมีเลื่อยเลื่อยเหมือนที่การไฟฟ้ามันใช้เลื่อยกิ่งไม้
<laughs> เออ อืม อืม
นะครับ
อืม
เลื่อยเลื่อยเพราะว่ากิ่งเนี่ย กิ่งกระโดงเนี่ยครับสังเกตดูที่เอากิ่งกระโดงมาปลูกต้นนี้คือกิ่งกระโดง
ครับ
กิ่งกระโดงเนี่ยกิ่งมันจะถี่ข้างบน
ครับ
ปลายยอดขึ้นไปเนี่ยแม่กิ่งมันจะถี่เหมือนเราเสียบพุ่มผ้าป่านะ
อืม
เราเสียบรอบต้น
ครับ
ถี่
นี่
เพราะฉะนั้นปัญหาของกิ่งกระโดงพอมันกิ่งมันถี่ปุ๊บกิ่งมันก็จะเล็กมาก
อืม
ไม่เหมือนกิ่งแพน กิ่งข้าง
กิ่งข้าง
กิ่งข้างกิ่งมันจะออกน้อยแล้วมันจะวนให้อย่างเงี้ย
อืม
มีวนกิ่งและกิ่งมันน้อยพอกิ่งน้อยปุ๊บกิ่งมันก็จะใหญ่
จะ อืม
กิ่งใหญ่ปุ๊บการติดลูกการไว้ลูกก็ได้ดีกว่า เพราะนั้นแล้วมันจะติดลูกได้เร็วกว่าด้วยกิ่งแพน
อืม
นะครับคนปลูกกิ่งกระโดงต้องค่อยๆตัดไง
ตัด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 ออกมันเยอะ
เนี่ย แต่งมันไปเรื่อยเว้นจังหวะไปเรื่อย
อืม
ตัดแบบไหนอ่ะตัดให้คนขึ้นได้อ่ะ
อืม
ตัดให้มีช่องว่างอ่ะ ทำไมนี่แงนไม่รู้นี่ไม่รู้จะมุดขึ้นไปทางไหนนี่ขนาดไม่มีลูกนะแล้วถ้ามีลูกนี่ถามเลยเป็นชนตรงไหนได้บ้างอ่ะ <laughs> ขึ้นไม่ได้หรอก
ต้องแต่งอีกเยอะนี่
ใช่ต้องแต่งต้องแต่งนะครับต้องศึกษาไปเรื่อยต้องแต่งไปเรื่อยการให้น้ำอะไรต่างๆก็ต้องค่อยๆปรับไปเรื่อย
ตัดกิ่ง อืม สองกิ่งนี้ต้องเอาออกปีหน้า
ใจเย็นๆ
ต้องให้ปีหน้า
ใจเย็นๆ
อืม
กิ่งล่างเนี่ย ที่เขาไม่อยากให้ไว้ก็เพราะว่าลูกมันจะตั้งดินเชื้อรามันจะเข้า
อืม ครับ
แต่ข้อดีของกิ่งล่างพอต้นมันสูงขึ้นกิ่งล่างไว้ทำไมอ่ะ
อืม
เหยียบขึ้นไง
อ่า
อ้าวเวลาจะขึ้นต้นจะเหยียบตรงไหนล่ะ
<laughs>
เรามีกิ่งข้างล่างเราก็สามารถปีนป่ายเราเหยียบได้เป็นบันไดได้ให้เราอีกใช่ไหมเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะ
อ่า ครับ
มีประโยชน์ของมันทั้งสิ้นแหละ
ครับ
<laughs> ใช่ไหม
อืม
อาจจะไว้ลูกไม่ได้
อืม
ถ้ากิ่งอยู่เตี้ยเกินไปติดพื้นกิ่งห้อยลงมาติดพื้นดินการถ่ายเทของอากาศมันก็ไม่ดี แสงแดดที่จะลงส่องถึงพื้น ในการแก้ปัญหาของเชื้อราในดินมันก็จะทำไม่ได้เท่าที่ควรเพราะนั้นเขาถึงนิยมตัดออกให้มันโปร่ง ดูให้มันโล่งๆนะ
นี่ยังต้องแต่งกิ่งเยอะนี่
ก็ต้องค่อยๆแต่งคือจริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องแต่งออกมากเพราะทุเรียนมันกำลังอยู่ในวัยเจริญเติบโต
ตัดทิ้งอีกเยอะ ตัดอีก ครับ
เพราะโครงสร้างของมันเนี่ยมันเป็นโครงสร้างที่การเจริญเติบโตอยู่
ครับ
ทีนี้วิธีการใส่ปุ๋ยเนี่ยโครงสร้างแบบนี้ต้องหว่านปุ๋ยออกนอกใบอย่างเดียว หว่านออกไปนอกปลายใบเลยครับหว่านออกไปข้างนอกเลย
ครับ
หว่านเพื่อดึงรากให้มันออกไปกินข้างนอก
อืม
ขณะเดียวกันตีน้ำก็ต้องตีความชื้นออกไปตามไปด้วยเลย
ตัดตัด ตัด ไอ้มัน
ไม่ใช่ตีอยู่ข้างใน
ปูนแดงก็ได้ตั้งสิมียากันเชื้อรานะเป็นซ่องแบบเขา
ปูนกินหมากก็ได้ครับ
กินขึ้นมาก็ได้
ปูนกินหมากก็ไม่ต้องไปซื้อยาพวกเม
ภูมิยาปัญญา เออ
ทาก็ปูนกินหมากนั่นแหละครับมาป้าย
อืม
ทา
ไอ้
รอยแผล
ปูนแดงเข้าก็ได้
ปูนแดงปูนกินหมากนั่นแหละเอามาป้าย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 ครับ
ปูนเคี่ยวหมากอ่ะ เออ ภูมิปัญญาชาวบ้านถูกๆดี
ไม่ต้องไปเที่ยว
อืม
ซื้ออะไรมากมายปลอดภัยด้วยครับ
ครับ
แค่กันเชื้อราเข้าเฉยๆทีนี้ยิ่งหน้าแล้งอย่างเงี้ยไม่จำเป็นต้องกวาดโคนแล้ว
กันเชื้อรา
เพราะถ้าเรากวาดโคนถ้าแดดแรงๆปุ๊บมันส่องลงไปถึงรากเลย
อืม
หน้าแล้งหญ้าไม่ต้องตัดหรอกครับถ้าตัดก็ตัดสูง เพื่อเอาหญ้าไว้ดึงความชื้นให้กับหน้าดิน
อืม
คลุมหน้าดินไว้ คลุมหน้าดิน ถ้าไม่มีหญ้าเลยเนี่ยดินมันจะแห้ง รดน้ำไปแดด
ตัวนี้จะลองเอาดอกดู
<laughs> ทำได้ก็ดูอาการกวาดโคนนี่
<laughs>
ไปตามทฤษฎีแล้วเนี่ยกวาดโคนเพื่อที่จะเอาดอก
เออ เออเอาดอก
แต่ไม่เป็นไรปล่อยมันไปครับบำรุงไปอย่างเดียว
มา เออ เออ
ฉีดยาบำรุงเอาปุ๋ยใส่ปุ๋ยก็เนี่ยปุ๋ยอินทรีย์ที่ผมให้มาแล้วก็สูตรบวกด้วยสูตรเสมอหน่อยหนึ่งนะ
ครับ
หวานเลยครับเสถียร
อืม
3 เมตรได้ไหมเสถียร
3 เมตรเลย
ตัวสปริงเกอร์
สปริงเกอร์
ห่างต้นอ่ะ
ห่างต้นของผมอยู่ประมาณ2 เมตร
2 เมตรเนี่ย
เออ
ก็
ตั้งแต่ปลูกเลยนะนี่
ความสูงของวงน้ำก็ขึ้น
สปริงเกอร์ ที่ไปดูแปลงเมื่อกี้ของแกมันใกล้ไป มันโดนต้น เออ
โดนต้นใช่
โดนต้น
ต้นแตกหมด
ต้นแตก
เพราะนั้นแล้วมันอยู่ที่ความสูงของหัวสปริงเกอร์ครับ
บางที่
ถ้าสูงมันก็จะวงจะกว้างขึ้น
ก็ 3 เมตรอย่างต้นนั้น3 เมตรเนี่ย
ถ้าเตี้ยวงก็จะแคบลง
3 เมตร
เพราะฉะนั้นเราปรับความสูงความเตี้ยที่ต้นที่สปริงเกอร์เนี่ยได้
ครับ ครับ
นะครับถ้ามันสูงมากมันก็จะตีเลยไง
อืม อืม
ก็เหมือนเจ้านั้นนะที่เราไปแก้ให้นะ
ครับ
หัวสปริงเกอร์แกปักสูงขึ้นมาอย่างเงี้ย
อืม
แล้วพยายามเอียงให้
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วมันตีมันไปไหนก็ไม่ <laughs> ได้รดน้ำให้ทุเรียนแล้วรดน้ำอะไรก็ไม่รู้
นี่แล้วมาแล้วกำลังนินทาอยู่
อ้าวกำลังนินทาอยู่มาพอดีหัวสปริงเกอร์เป็นไงบ้างครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีสวัสดี
เป็นไงบ้างตอนนี้
อ่า
ดีขึ้นแล้วเหรอโอ้โหได้ฟังอย่างนี้ก็ชื่นใจแล้ว
ดีแล้ว
เป็นไงหัวสปริงเกอร์ได้ปรับเปลี่ยน
เก็บท่วมหัวแล้ว ปีที่แล้วผมไปดูแก้ให้แก
ไม่ได้รื้อต้นปลูกใหม่ใช่ไหม เอาต้นเดิมนั่นแหละ แต่เปลี่ยนหัว
ฝังติดโคนเลย
การแตกเป็นไงบ้างตอนนี้
ห่างเนี่ย
แตกยอดแตกอะไร
นู่นแหละสปริงเกอร์ก็ต้นสะระแหน่แต่ตรงโคนไม่มีมันก็ไม่โต
ดีแล้ว
เนี่ย เวลาเปิดแล้วมันจะไป
แต่ต้นเดิมที่มันยังมีชีวิตรอดอยู่ก็ถือว่าแตกพุ่มแตกอะไรดีใช่ไหม
ทรงพุ่มพอดี ตีนมัน ทางนู้นมาก็พอดี
แล้วเอาปุ๋ยอินทรีย์ใส่บ้างไหมนะ
ที่บริษัทครับใช้ชีวภาพ
นั่นแหละอินทรีย์ชีวภาพนี่ผมมีมาท้ายรถปุ๋ยอินทรีย์เอามาโดยเฉพาะแปลงนี้เพราะว่า
อืม
มันแคระแกนมานาน
อืม
หลายเดือนเป็นปี
ครับ อ่า
แทบจะว่าตายเลยก็ว่าได้ ตั้งแต่หัวสปริงเกอร์แล้วทีนี้ทำหัวเตี้ยลงถูกไหม
ครับ
วงน้ำตีได้เข้ากระจายได้ดี
เป็นหัวผีเสื้อแล้ว แล้วก็ความชุ่มได้ อืมอืม
นั่นแหละ ให้มันกระจายให้ทั่วให้กว้างออกไปอีกนะ
อืม
พยายามขยับให้มันกว้างออกไปเรื่อยๆ
อืม
เพื่อให้รากมันเดินออกไปข้างนอก
อืม
แล้วมันก็จะสวยขึ้นมาเอง ตอนนี้เป็นไงบ้างพุ่มเพิ่มดีขึ้นไหม
ดีขึ้นกว่าเก่าเนี่ยอยู่ครับ
ครับ
น่าดีขึ้นกว่าเก่าดีขึ้นประมาณไหนกี่เปอร์เซ็นต์
สัก20%เนี่ย
ว่า ต้องให้มากกว่านั้นต้องมากกว่านั้น
เออ มันยังขาดไอ้ ทางใบอยู่แกเป็นเดือนแล้วไม่ได้ฉีด
เอาแล้วทำไมไม่ฉีดอ่ะ
บอกให้ฉีดอาทิตย์ละครั้งละครั้งนี้ เริ่มฉีดแล้ว
โอ้ โหฉีดได้ตลอดครับยิ่งกำลังสร้างความเจริญเติบโตอยู่
อืม
เด็กกำลังกินกำลังนอน
เออ
กำลังพัฒนาการ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องคอยเติมให้ตลอดและขณะเดียวกันความชื้นพยายามตีวงน้ำให้มันชื้นชื้นกว้างขึ้นไปเรื่อย
อืม ครับ
หาวัน
อ่าเอาฉีดได้เลย
นี่ยังถึงกำหนดวันที่
อืม อืม
แล้วให้น้ำกี่วัน
บอกให้ทุก
วันเว้นวันอยู่ดีอยู่กี่นาที
เปลี่ยน
ชั่วโมง
อุ้ย
นาน
ทำไม
สองสาย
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 ของแกมันยาวนะ
ต้นหนึ่งกี่หัวหัวเดียว
แต่ หัวเดียวผีเสีย
ก็
ทั้งโตกับสองกับมีตัวนี้หมดถือเอาขยับ
สองหัวหรือสามหัวแต่ว่าแทนให้ชั่วโมงก็ลดมาเป็นครึ่งชั่วโมงดิ
ครับ ของแกเป็นหัวผีเสื้อไม่ใช่แบบนี้ถ้าแบบ
ใช่ใช่เป็นหัวผีเสื้อหัวผาซีกที่มันพุ่งไป
ไม่ ใช่แบบโน้น
อ่ะ
แบบใช้หัวเล็ก
หัวเล็ก มัน
อันสายเล็กๆแล้วเป็นไอ้
แล้ว
คล้ายๆน้ำหยด
มีด้ามพลาสติกปักอ่ะแล้วหัวมันจะพุ่งไป
นั่น ไม่กระจายเลยกระจายผีเสื้อ
ประมาณ มันไปประมาณ180องศาใช่ไหมพุ่งไปด้านหน้าอย่างเดียว
ครับ
มันไม่ใช่ตัวหมุนแบบนี้
หมุนไหมหมุนไหมตา
ไม่หมุน
หมุนปะ หมุนตัวนี้หมุน
หมุนเลย
แบบไอ้ที่เขาใช้แบบ PE
หมุนแบบสปริงเกอร์เนี่ย
PE เล็กๆอ่ะแต่มันเล็ก ถ้าแบบนี้ให้ชั่วโมงนึงท่วมแล้วเนี่ยถ้าแบบนี้10
หมุนแรงไหมนั่นน่ะ
นาที20 นาทีพอ
สองหัวได้ไหม สายยางรถเนี่ยมันไม่ดีเพราะว่าเม็ดน้ำที่มันลงไปเนี่ย
ไม่ดี รากมันจะ
มันจะไหลผ่าน มันไม่เหมือนหัวสปริงเกอร์ที่มันตีวนอย่างเงี้ยมันไหลมันลงพรมดินเนี่ยมันเสถียรกว่ากัน มวลน้ำเม็ดน้ำที่มันลงดินเนี่ยมันจะเสถียรกว่า ดีกว่าเพราะเราสายยางรถเราไปบีบสายยางรถอย่างเงี้ย มันกะ
แป๊บเดียวขังแล้ว
ใช่กะปริมาณไม่ได้มันไม่ได้กระจายไง
มันความ ชุ่มมันลงไม่ได้
ถูก
มันเร็ว
มันไม่ได้ลงไปถึงชั้นรากไง อยู่แต่หน้าผิวดิน ฮะ
นะ ไม่ได้ ทดลองก็เอา2 ลูกพอ
สองลูกสามลูกเนี่ยพยายามอยู่นั่นแหละ ต้องแต่งออกอีก
นี่อาจารย์มาดูต้นนี้ต้นกิ่งข้าง นี่ต้นนี้กิ่งข้างไปดู
เนี่ยกิ่งข้างก็ดูได้เนี่ยความแตกต่างของมันแทบจะเราไม่ต้องแต่งกิ่งสักเท่าไหร่เลย
กิ่งข้าง นี่มาดูกิ่งข้าง มาดูกิ่ง นี่กิ่งข้าง นี่กิ่งข้างกิ่งไม่สวย มันก็ไปของมัน
แต่ ตรงนี้ก็ต้องเกี่ยวออกอีกครับเนี่ย
เกี่ยว
นั่นแหละกิ่งใหญ่ๆกิ่งเล็กได้เอาออกหมดเลยครับนั่นน่ะ เอาออกเอาออกเอาออก
ต้องหาบันไดขึ้นอีกเนี่ย
ใช่ใช่
กิ่งข้างตัวนี้
ต้องเกี่ยวออกเกี่ยวออก ต้องแต่งออก เพราะนั้นนี่การดูแลเนี่ยมันมีเป็นช่วงๆอยู่นะที่มันไม่มีความสมบูรณ์สังเกตดูได้นะ
ใช่ใช่ ใช่
มันจะบอกเราได้ว่าช่วงที่เราการดูแลของเราเนี่ยมันมีความสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์ ใช่ไหมพืชมันจะตอบเรามองย้อนหลังเรารู้เลยเฮ้ยช่วงนั้นกูทำอะไรวะ ใส่ใจกับมันบ้างน้อยแค่ไหน นะครับไม่ต้องไปทางเราครับกิ่ง
ตัวนั้นแมลงแมลงทองล่อ
นี่เอาอะไรมา ล่อไว้
ไว้ ดัก
ดักในต้นเนี่ยมันผิด เป็นการเรียกมันมาเข้าต้นทีนี้ความหอมกับเหยื่อเนี่ยกับความหอมของไอ้ ผลผลิตเราเนี่ยมันต่างกันแทนที่มันจะมาแล้วมันจะตอมไว้นี่มันมาแล้วเข้าต้นเลยเพราะฉะนั้นถ้าการดักแมลงวันทองต้องดักรอบนอกทั้งหมดครับ ดักรอบนอกอย่าให้เข้า